สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาเฉลยข้อสอบสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกันต่อครับ วันนี้พบกับ EP 10 นะครับ ใครยังไม่ดู EP 1 ถึง EP 9 อย่าลืมไปดูนะครับ หาไม่เจอครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะ ตรงที่นักเรียนขอบคุณครูครับ ไปมองที่ใต้คอมเมนต์ครูแปะไว้ให้ และนอกจากนี้ครูแปะคอร์สติวกพ65ครับ ทุกวิชาไว้ให้ด้วย มองที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ มีทุกอย่างเนาะ คราวนี้มาถึงตอนที่ 10 ครับเรียกว่าตอนพิเศษแล้วกันเนาะ เนื่องจากครูสอน EP 9 ไปเมื่อวานครับ น่าจะมีคนได้ดูเยอะแล้วล่ะ ใครยังไม่ดูไปดู EP 9 ก่อนนะสำคัญ เพราะ EP 9 จัดเป็นการสอนที่ละเอียดครับ ส่วน EP 10 ไม่ต้องละเอียดมาก เพราะมันต่อจาก EP 9 อยู่แล้วใช่ไหมครับ ใครไปยังไม่ดู EP 9 ย้อนไปดูก่อนนะ เพราะจะมาต่อ EP 10 กัน ปัญหาก็คือมีนักเรียนแจ้งครูว่าครูของหนูอ่ะมันไม่ได้ให้ระยะ 2 เมตรอะที่พื้นดิน แต่หนูให้ระยะ 2 เมตรที่ห่างจากเสาธงถึงผู้สังเกต ระยะ 2 เมตร เป็นระยะจากยอดเสาถึงผู้สังเกต 2 เมตร นักเรียนบอกครูหนูเจอโจทย์นี้หนูไม่ได้เจอโจทย์เหมือนเมื่อคืนใช่ไหมครูบอกได้เลยว่าถ้านักเรียนเจอโจทย์นี้จริง อันเนี้ยง่ายกว่าเมื่อคืนนะครับ ง่ายกว่าอีก ไม่ใช่ง่ายธรรมดาง่ายกว่าเกิน1 ล้านเท่าครับครูกล้าพูดเลย เพราะตัวเลขอะนักเรียนมันจะเหลือน้อยมากเลย ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ตัวเลขมันจะเหลือแค่1/2กับ2ตัดการตอบ1อะไรเงี้ยครับ เลข1นี่คณิตป.3 ป.4 นะนักเรียนรู้ไหมครับคูณหารนี่คณิตป.3 ป.4 นะเนี่ยเศษส่วนเนี่ยครูพูดถูกไหมมันก็คือเติมค่าไซน์ลงไปนิดนึงใช่ไหมโอเคไหมครับครูแค่เซอร์ไพรส์เนี่ยครูตกใจนะ <laughs> เมื่อคืนนี้ยังยากกว่านี้นะพอนักเรียนมาพิมพ์ให้ครูแบบนี้ครูตกใจนะเนี่ย อย่างนั้นถ้าโจทย์เป็นแบบนี้จริงนะครับนักเรียนสิ่งแรกที่นักเรียนควรต้องระวังคือนักเรียนอย่าไปบอกว่าสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการออกยากครับอันนี้นักเรียนไปหลอกคนอื่นนักเรียนไปหลอกเพื่อนๆถูกไหมครับจริงๆถ้าออกแบบที่นักเรียนว่ามาจริงนี่ง่ายนะครับ ดังนั้นสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการออกตรงนะครับเราแค่แบบว่าลืมใช่ไหมโอเคนะครับเนี่ยมาดูครูเฉลยกัน ถ้ามันเป็นระยะจากยอดเสาธงเป็นยังไงมาดูกันอ่ะทบทวนนิดหนึ่งครูไม่พูดอะไรมากเนาะอธิบายไปแล้วใน EP 9 ใครยังไม่ดู EP 9อย่าลืมไปดูนะครับวันนี้มาอธิบายสั้นๆมันก็ท่องว่าครูสอนไปเมื่อคืนเนาะ EP 9 ใครยังไม่ดูไปดู ข้ามฉากชิดฉากแล้วก็ข้ามชิดถูกไหมเมื่อคืนนี้มันเป็นค่าของอะไรครับมันเป็นค่าของแทน30อันนี้ไซน์เนาะไซน์คอสและก็แทนใครบอกอู้ครูผมไม่เข้าใจเลยย้อนไปดู EP 9 ก่อนครับครูอธิบายไปแล้วหลักการนี้เนาะแต่วันนี้พูดสั้นๆแทน30หายังไงแทนคืออะไรครับแทนคือข้ามชิดข้ามส่วนชิดเนาะ30อยู่ไหน30อยู่นี่มองไปที่มุม30ข้ามก็คือ1 ชิดคืออะไรครับ ชิดคือมุม อันนี้เป็นมุมฉากนะฉากชอชิง ชิดคือนี่รูท3 1ส่วนรูท3เมื่อคืนนี้ ถ้ามุมอยู่ที่พื้นดินมันจะเป็นค่าของแทน30ใช่ปะ ค่าของข้ามชิดถูกปะซึ่งมันจะยากนิดนึงเพราะว่าติด square root 3มันจะออกมาเป็นทศนิยมถูกปะ มันจะออกมาเป็นทศนิยมเมื่อคืน ใครยังไม่ดูเมื่อคืนไปดูก่อนได้นะครับนักเรียนจะได้เข้าใจลึกซึ้งเนาะครูสอนลึกซึ้งเสมอครับแต่คลิปนี้มันไม่จำเป็นต้องลึกซึ้งแล้วไงมันต่อจากเมื่อวานใช่ไหม ต่อมา นักเรียนบอกครูว่าครูมุมอยู่ที่ยอดธง ถ้ามุมที่อยู่ยอดธงก็จะกลายเป็นมุมนี้เลยนะ ครูลบเนาะถ้ามุมอยู่ที่ยอดธงจะกลายเป็น มุม30เนี่ย เดี๋ยวมาดูโจทย์แล้วกันนะเนี่ยครูอธิบายก่อนให้ฟังเล่นๆ ถ้ามุมอยู่ที่ยอดธงจะกลายเป็นไซน์30ไซน์30เกิดจากอะไรครับ เกิดจากข้าม ส่วนฉาก เท่ากับข้ามคือ1ฉากคือ ตรงข้ามมุมฉาก2เพราะคือค่าไซน์ใช่ปะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ถ้าเป็นค่าไซน์เนี่ยมันจะลงตัวเห็นปะมันจะเป็นตัวเลข1ส่วน2ครับซึ่งลงตัว แปลว่าง่ายกว่าเดิมครับง่ายกว่าเมื่อวานนี้ง่ายกว่า ไม่ใช่ง่ายกว่าธรรมดากล้าพูดได้เลยว่าถึง1ล้านเท่าอ่ะเพราะตัวเลขมันน้อยมากอะครับเนี่ยมันมีแค่1กับ2อ่ะ ถูกไหมครับตัวเลข1กับ2เราเจอครั้งแรกก็ป.3 ป.4 อะไรอย่างงี้เนาะเศษส่วนเนี่ยครับ ถูกไหม โอเคนะไปดูครูอธิบาย เมื่อวานโจทย์เป็นแบบนี้ มุมอยู่ตรงนี้ป่ะ30จำได้ใช่ไหมครับ มันจะเกิด30องศา เท่ากับ ข้ามใช่ไหม ส่วนชิด ข้ามส่วนชิดคือค่าแทน 30ข้ามคือ h ชิดคือ2 h ส่วน2แก้สมการไปมาใช่ไหมครับเนี่ยแก้เล่นๆ1ส่วนรูท3เมื่อคืนนอกครูสอนไปแล้วใครยังไม่ดูไปดู h แล้วก็2ตบขึ้นไป h เท่ากับ2ส่วนรูท3เท่ากับ2ส่วน 1.732 เห็นป่ะเป็นทศนิยมนักเรียนจะได้ออกมาประมาณ 1.154 ครูสอนไปแล้วเนาะเมตร ช้อยมีนักเรียนบอกครูว่าเป็น1 2 3 4ดังนั้นข้อนี้ตอบ1เพราะว่ามันประมาณ1กว่าๆโอเคนะครับ ชัดเนาะแต่นักเรียนแจ้งครูว่าครูของหนูแปลกอ่ะหนูเห็นโจทย์ของหนูเป็นแบบนี้2เมตรไม่ได้อยู่ตรงนี้ครู2เมตรอยู่ตรงยอดเสาธงเนี่ย2เมตร ครูจะมาสอนวันนี้นักเรียนบอกครูของหนู2เมตรอยู่ตรงนี้ทำไงโอ้โหถ้านักเรียนอยู่ตรงนี้จริงเนี่ยง่ายกว่าเดิมอีก ถูกปะ เห็นไหมอ่ะมาดูครูอธิบาย อันนี้นะนักเรียนบอกครูหนูขอเปลี่ยนโจทย์ หนูเจอระยะห่างจากยอดถึงผู้สังเกตเป็น2เมตรวัด เสาธง นี่นะ มุมฉาก ผู้สังเกตคือนักเรียนนั่นแหละ คนเดียวกันยืนอยู่นี่ แล้วมุม อยู่ตรงนี้ ถูกปะตรงนี้เป็นมุม30เหมือนเดิม แต่นักเรียนบอกครูหนูเปลี่ยนระยะ หาส่วนสูงคือตรงนี้เหมือนเดิม แต่ตรงนี้คือ2เมตร ชัดปะครั้งแรกอยู่ตรงนี้ อยู่ด้านล่าง อยู่ที่พื้นดิน2เมตร แต่นักเรียนบอกครูโจทย์หนูอ่ะ มันอยู่ตรงนี้ คิดยังไง แค่นี้ ครูก็เลยบอกว่า โอ้โห ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้ มันก็ง่ายกว่าเดิมหลายหลายร้อยเท่าอะเนาะ ครูให้คำนิยามไม่ได้เลยอะครับเนี่ย ครูตกใจนะเนี่ย ครูพูดจริง ครูไม่ได้แกล้งนะครูพูดจริง ครูเป็นคนตรง ถ้าโจทย์แบบนี้ครูตกใจนะเนี่ยครับเนี่ย ไม่ได้ตกใจเพราะความยาก ตกใจว่าตัวเลขนี่มันตัวเลขป.3 ป.4 ครับ มันคิดได้ทันทีเนาะ เอาเลยไหม ไม่รอช้าเนาะ นี่ปะ ข้าม คิดเหมือนเดิม 30 องศาเท่ากับข้าม ถูกปะ แล้วตัวเลข2มันอยู่ตรงโน้น มันอยู่ตรงข้ามมุมฉาก เนี่ย มันเป็นฉาก ข้ามส่วนฉากปะ จำได้ไหม ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด ข้ามฉาก ชิดฉาก ข้ามชิด ข้ามฉากคือค่าไซน์ปะ แสดงว่าตัวนี้เป็นไซน์ เติมลงไป ไซน์30 องศาเท่ากับข้ามคือ h ฉากคือ2ไซน์30ได้ยัง ครูสอนไปแล้วนะวิธีคิดไซน์30เราได้มาแล้ว1ส่วน2 1ส่วน2เท่ากับ h ส่วน2บรรทัดเดียวเนี่ย ตบขึ้นไป ครูขอใช้อีกหน้าหนึ่งแล้วกันนะ ก็1ส่วน2เท่ากับ h ส่วน2หา h เดียว1ส่วน2คูณด้วย2เท่ากับ h เดียว ตัด 1เท่ากับ h ดังนั้นคำตอบครับ ช้อยมีนักเรียนบอกครูแล้วช้อยมี1มี2มี3มี4คำตอบลงตัวครับตอบ1แต่มันจะง่ายกว่าเดิมเพราะไม่มีทศนิยมถูกป่ะ เสร็จแล้วเนาะตอบ1นักเรียนบอกครูสมมติหนูวาดรูปพลาดแล้วไปคิดด้านบน เหมือนสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการเข้าใจดีป่ะ <laughs> คิดเหมือนเมื่อคืนก็ตอบ1อยู่ดีเพราะว่า 1.154 ก็คือ1ใช่ป่ะ นักเรียนอย่าคิดว่ามันเท่ากันนะมันไม่เท่ากันแต่ฟลุก ใครคิดรูปนี้กับคิดรูปนี้คำตอบนั้นเท่ากันแต่แค่ว่ารูปนี้มีทศนิยมแต่นักเรียนปัดเป็น1ได้ใช่ป่ะ นี่ก็เป็นเลขที่ลงตัวแล้วง่ายกว่าก็ตอบ1เหมือนกัน นักเรียนบอกเอาแล้วไหนง่ายกว่าอันนี้ง่ายกว่าสิครับเพราะว่ามันเลขลงตัวเป็น1ส่วน2ใช่ปะแต่เมื่อคืนเป็น แทน1ส่วนรูท3เห็นปะนักเรียนต้องมาเหนื่อยถอด square root 3เป็น 1.732 ใช่ปะแล้วก็ต้องมาตั้งหาร ก็จะได้ 1.154 ออกมาถูกไหมครูพูดสั้นๆแต่ถ้าโจทย์เป็นแบบนี้ อันนี้เขาเรียกโจทย์ลงตัวนะสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการจงใจให้ลงตัวแล้วจงใจให้เลขเหลือแค่นี้ดูครูนะครับ นี่มันเลขง่ายไม่ใช่เหรอนักเรียนเนี่ย ตบขึ้นไปคูณก็ตอบ1แล้วอะ แล้วมี choice ด้วยนักเรียนบอกครูครับ choice เป็น1นะตอบ1โอเคนะครับเข้าใจไหมครับนักเรียนเข้าใจลึกซึ้งเนาะ หวังว่าคลิปของครูจะทำให้นักเรียนเข้าใจนักเรียนบอกครูทำไมคลิปนี้ดูไวจังครูสอนไปแล้วใน EP 9ครับไปดูครับ มันแค่เปลี่ยนตำแหน่งปะ หลักการคิดเหมือนเดิมมันแค่เปลี่ยนตำแหน่ง จาก2ที่เคยอยู่ด้านล่าง เอา2ไปวางด้านบนแทน ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดค่าไซน์ขึ้นมาไซน์คือข้ามฉากใช่ไหมครับ ข้ามฉากก็ได้คำตอบออกมาครับ1ส่วน2ตบ2ขึ้นไปคูณ h ส่วน2ถูกไหม ก็ตอบ1โอเคไหมครับ ทำเป็นเล่นนะเนี่ยในครูตกใจนะเนี่ยมาบอกโจทย์ครูแบบนี้ครับโจทย์เมื่อคืนยังจะดูยากกว่าอีกครับโอเคไหมครับหวังว่าคลิปนี้คงให้นักเรียนมีความรู้มากขึ้นเนาะจำไว้ครับเนี่ยบางทีเราก็ลืมเฉยๆครูไม่ได้อวดว่าครูเก่งหรอกเนี่ยมันไม่แปลกหรอกครูสอนหนังสือทุกวันครับ ถ้านักเรียนฝึกฝนแบบครูทุกวันนักเรียนก็ทำได้ครับหนักกว่านั้นนะครูสอนหนังสือในโรงเรียนด้วยใช่ไหมครูยังมาสอนใน YouTube ให้นักเรียนฟังอีกครับครูฝึกฝนแทบทุกวันน่ะมันต้องได้สิใช่ไหมครับถ้านักเรียนฝึกฝนแบบครูก็ได้เนี่ยแค่นั้นเราแค่ลืมโอเคนะไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ